มาโปรดเมตตา กับบรรดาคณะสัตยาญาติโยม ที่มาในวันนี้ ตลอดถึงตั้งแต่ ตะวา เป็นต้นมาหลังจากที่ได้ทราบข่าว จะมาจำวัดบ้านเฮาก็มีคนหลั่งไหล เข้ามา มาแวะมากราบตลอด
สวัสดี
เพราะว่ายังจะคืนนี้กันทั้งคืน
ตอนเช้าทุกท่านทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็ให้ดูบรรยากาศเนาะ
จะมีคน
ม
มาปีระจำมาอยู่ตลอด
ญาติธรรมมารอ หลวงตานะครับ
ถึงผู้ติดตาม
ตักบาตรเช้านี้นะครับ
ญาติโยม ก็ได้
ที่วัดแม่บงใต้นะครับ
นอนวัดจำวัดอยู่ที่วัด
ก็ ค่อนข้างจะ เยอะ
แม่บงเฮานี่
มี ตำบลโชคชัยอำเภอดอยหลวงนะครับ
ก็เป็นบุญเป็นกุศลก็ขออนุโมทนาสาธุในบุญในกุศล
ดูบรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับ ก็มี
นักศีลนักบุญ
พี่น้องญาติธรรมมารอตักบาตร
ที่ได้ มาร่วมทำบุญใส่บาตร
เยอะ
มาร่วมกราบมากราบมาไหว้สา
ตอนนี้ก็ใกล้เวลาจะถึง6 โมงแล้วครับ
หลวงตา วันนี้ก็
นี่เดี๋ยวมาดูบรรยากาศกันนะครับ
มีโอกาส
พี่น้องมารอแต่เชามืดแล้วนะครับ
มีบุญญาวาส้นา ในครั้งนี้
เมื่อเช้าก็มาตั้งแต่ตี 3กว่าก็มี
บางทีเอาไป
ตอนได้ทันหลวงตาท่านทำวัดเช้า
ที่อื่นอาจจะไปเจอกับพระ
แล้วก็สนทนาธรรม
เนี่ยเป็นบุญเป็นกุศล เป็นบุญญาวาสนาเราได้โอกาส
กับท่านด้วยเมื่อเช้านี้ ก็ยังมืดๆอยู่นะครับวันนี้
ซึ่งเป็นพระ
อยากให้เห็นบรรยากาศ ร่วมกันนะครับสองข้างทางสองข้างฝั่ง
ที่ อริยสงฆ์ที่
เดิน
มีศีลบริสุทธิ์
รับบิณฑบาตตอนนี้นะครับวันนี้หน้า
ซึ่งปฏิบัติ
วิหารอุโบสถนะครับ
ครบกิจของสงฆ์ตามกิจของสงฆ์ ธุดงค์เป็นวัดโดยท่านบอกรับปัจจัย
เรามาดู โรงทานกันดีกว่าพี่น้องนะครับ
เรื่องวัตถุ ธรรมหรือปัจจัยเนอะ
ชาวบ้านแม่บงใต้นี่มาเตรียมอะไรไว้บ้าง
มีข้าวสารอาหารแห้ง หรือสิ่งของที่เราจะได้ตั้งใจมาถวายมาใส่บาตร ก็ รับเตรียมไว้
นี่ อันนี้ข้างหน้าอุโบสถมีโรงทานอันนี้เป็นโรงทานอะไรครับ
พระหลวงตาจื่นท่านอยู่ที่
โรงทานโอวัลตินกับกาแฟนะครับมาแต่เช้ามืดเลยครับนี่
เป็นร้อยกิโล
มาแต่เช้ามืดเลยครับอนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะครับทุกคนนะครับ
กิโล ซึ่งเดินเท้าเปล่า
พี่น้องชาวแม่บงใต้นะครับ
ไปมา 1,000 กิโล
เริ่มใส่ศรัทธาก็มาตั้งโรงทานให้พี่น้องที่มาร่วมทำบุญตักบาตรได้
เดินไปวัดบ้านบัวทอง
ดื่มได้กินกันนะครับ
หลายจังหวัด
ก็เป็นกุศลจิตของท่านนะครับอนุโมทนาบุญกับทุกท่านทุกคน
อาตมารู้จักแก่ประวัติมากคนก็หลั่งไหลมา
อันนี้ มาตั้งโรงทานอะไรครับ
ข้าวผัดค่ะ
เป็นข้าวผัดเอาข้าวผัดเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวถ้าใครหิวเช้าก็มาเช้าถ้าสายๆก็เดี๋ยวหลวงพระท่านฉันเสร็จก็มาตามหลังอีกทีหนึ่งนะครับ อยู่อำเภอนี้ใช่ไหมครับหมู่บ้านนี้หรือเปล่า อยู่ในหมู่บ้านนี้เนาะอ๋อ อนุโมทนาบุญด้วยทุกท่านทุกคนนะครับสาธุ นี่ดูหม้อใหญ่นะครับอันนี้ มาเริ่มเลย
ขณะนี้
<laughs> เริ่มเลยได้บุญใหญ่ได้บุญหนัก
5:45
ได้บุญหนัก
46 โดยประมาณ ก็เหลือ บักกี่นาทีเนอ
อันนี้ก็มีกาแฟเนาะ
ทาตระเตรียมไว้
มีกาแฟบริการมีผลไม้มีอะไรครับมีแตงโม
เดี๋ยวหลวงตาเพิ่นจะได้ออกบิณฑบาตพร้อมกับ
มีแตงข้าวต้ม
พระครูบาอาจารย์สามรูปสามองค์ด้วยกันเนอ
มีข้าวต้มด้วย น่ากินเนาะแต่เช้าๆนี่แต่ว่า
สามรูปสามองค์ด้วยกัน
ต้องรอสักครู่ให้หลวงตาท่าน
ปอกแก้วัดคณะกรรมการเตรียมกระสอบเตรียมถ้วย
ก่อน อ๋อยังมีมาเรื่อยๆอยู่นะครับมีข้าวต้มมีผลไม้มี
เตรียม สร้างไว้เด้อ
โอ้โห ค่ะ
จัดใส่ของ
อยู่บ้านนี้นะแม่เนาะ
เตรียมกระสอบเตรียมอย่างไว้
แต่
ใส่
คือศรัทธานะครับเท่านี้ต้องเตรียมไว้แต่เมื่อวานคิดไว้
ที่มันล้นบาตรออกมา ตระเตรียมกระสอบเตรียม
เตรียมอาหารแต่เช้ามืดเลย ครับ
เอาอุปกรณ์ที่จะได้ใส่ของในบาตรเนอตระเตรียมไว้
อันนี้คุณแม่มาจากไหน เชียงรุ้งเหรอ โอ้โหมาไกลครับเชียงรุ้งนะครับหลวงตาท่าน
เป็นนับเป็นกุศลกับคณะทาทั้งหลาย
ยังไม่ได้ผ่านนะครับเชียงรุ้งวันนี้ คุณแม่ก็มีจิตศรัทธาก็มาแต่เช้ามืดเลย
ที่เราได้มากราบ หลวงตาครูบาบุญชื่น
ออกจากบ้านมาตั้งแต่กี่โมงครับคุณแม่ ตี 4เนาะ
หรือว่าครูบาบุญชื่น
ตี 4 สาธุน้ำนะครับเด้อสาธุครับ นี่เห็นไหมถ้ามีรอยยิ้มก็คือความสุขความสุขก็คือบุญนะครับพี่น้อง ก็อนุโมทนาท่านอนุโมทนาบุญนะครับสาธุท่านทุกคนอันนี้โรงทานอะไรครับ ข้าวต้มหมูโอ้ดูแต่ละหม้อนะครับพี่น้องดูนะ
หมูของแม่บงใต้นะคะ
อิ่มบุญอิ่มทานนะครับ อันนี้ของบ้านเราเนาะ
ค่ะ
ของบ้านแม่บงใต้เนาะ ก็ดีใจที่ทราบข่าวหลวงตามาก็ได้ร่วมบุญนะครับด้วยบุญใหญ่โดยการทำข้าวต้มมาให้พี่น้องญาติธรรมที่มาร่วมทำบุญตักบาตรด้วยนะครับ ได้เช้าได้กินกันได้ ขบได้เคี้ยวได้ฉันนะครับอันนี้กำลังมาอีกครับนี่นะครับ
ถ้ายังไงก็ถ้า หลวงตาท่านไปแล้วก็ไลฟ์สดบอกด้วยนะคะ
ครับได้จะแจ้งข่าวเนาะวันนี้หลวงตาท่านน่าจะไปจำวัดที่เชียงแสนนั่นแหละครับแต่ว่าวัดไหนยังไม่แจ้งนะแต่ในอำเภอแน่นอนเหมือนอำเภอเรานี่แหละแม่ ในอำเภอเรานี่แหละนะ
ขอบคุณนะคะ
ครับสาธุบุญด้วยเนอะอนุโมทนาบุญด้วยจ้าสาธุครับ อันนี้ก็เป็นโรงทานสวัสดีครับโอ้โหเห็นไหมคน มาอีกแล้วสวัสดีครับ สวัสดีจ้าคุณแม่อันนี้เอาอะไรมาให้ญาติธรรมด้วยร่วมกินร่วมฉันครับ
วันนี้มี ข้าวผัด
มีข้าวผัด
แล้วก็ข้าวต้ม
ข้าวต้มคุณแม่ทำเองไหม
เองค่ะ
ก็ทำเองฝีมือเนาะ
ที่เอามาเมื่อวานอ่ะ
อ๋อ <laughs> สาธุสาธุ
ต้มร้อนๆนี้ข้าวผัด
ครับ ดูมีเตรียมเตาเตรียมอะไรมาอุ่นให้ร้อนๆด้วยนะครับ
เดี๋ยวไปถวายท่านกี่โมงค่ะ
ถวายหลวงตาต้องชนบาตรหลวงตาก่อนเนอะ ตักเป็นชุดสักชุดหนึ่งอย่างนี้ก็ได้แล้วไปแตะบาตรท่านแล้วก็จัดขึ้นไปวางไว้ต่อหน้าเนาะแล้วก็บอกว่าเจ้าหน้าที่ผู้ติดตามว่าได้ชนบาตรหลวงตาแล้วถ้าตั้งไปเฉยๆเป็นสำรับนี้ท่านรับไม่ได้
เดี๋ยว
ถ้าฉันแล้วเป็นอาบัตินะต้องแตะอย่างสมมติเราตัดเป็นสำรับแตะบาตรหลวงตา หลวงตาขออนุโมทนาสาธุก็จะยื่นบาตรมาให้เราสัมผัสเพราะเราจะใส่หมดไม่ได้ใช่ไหมครับก็เป็นแบบนั้นนะถ้าเราตัดตั้งใจไปถวายโดยที่ไม่สัมผัสนี่ท่านก็รับไม่ได้ รับได้โดยไม่รู้ตัวก็อาบัติโดยไม่รู้ตัวท่านต้องปลงอาบัติทุกศีลนั่นแหละครับ บางท่านก็ยังไม่เข้าใจก็แจ้งไว้เนาะ
เจ้า
อาจจะได้บุญด้วยกันนะแม่เนาะสาธุครับสาธุ
ที่เอาข้าวกล่องมาถวายตอนเย็นเมื่อวาน
ครับ อันนี้ก็กำลัง มาเรื่อยๆครับใกล้เวลาจะ6 โมงแล้วนะครับนี่ก็ยังเช้ามืดอยู่เลยอากาศกำลังดี22องศาครับตอนนี้22องศา นะพี่น้องก็กำลังมา ก็อาจจะมืดๆนะครับมืดๆมองยังไม่ค่อยเห็นไม่เป็นไรรับรู้รับร่วมบรรยากาศด้วยกันกับญาติธรรม พี่น้องทางอำเภอดอยหลวงนะครับ จังหวัดเชียงรายนะครับ ให้ดูบรรยากาศไปพร้อมๆกันนะครับเสียงนกเสียงอะไรร้องเช้าๆช่างอากาศดีเหลือเกิน22องศาครับวันนี้ เช้านี้22องศา อันนี้ก็เป็น เขาเรียกอะไรนะบุญต่อเนื่องเนาะ ลอตเตอรี่เป็นของคู่กันของกับของคนไทยนะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะครับ ใครมีบุญวาสนาบุญเปิดก็ได้ เก็บไว้นานตั้งแต่ชาติที่แล้วเก็บไว้เยอะยังไม่ได้เบิกมาใช้เลยถึงเวลาทำบุญถูกช่องทางเปิดประตูโป๊ะนี่โอ้โหเงินทองไหลมาเทมานั่นแหละคือถูกรางวัลใหญ่แล้วครับ ก็เป็นบุญแต่ละคนนะครับ ก็เป็นบุญแต่ละคนคุณแม่ท่านนี้ยิ้มอยู่ <laughs> สวัสดีตอนเช้าครับ <laughs> มาแต่เช้าเนาะ <laughs> ครับ นี่ครับอากาศกำลังดีเย็นๆสบายๆนะครับ ได้ยินเสียงนกร้องน่าจะเป็นนกกางเขนครับพี่น้องดูนะ
ครับก็คงรอเวลาสักกำนะครับ ตอนนี้ทางหลวงตานะครับจะได้ออกรับ บิณฑบาตจากญาติโยมนะครับ
นี่บรรยากาศเช้าๆเสียงนกเสียงไก่ร้องสบายๆพี่น้องญาติธรรม
ก็ประมาณเนี่ยเมื่อกี้นาทีแล้วเนอะตรงนี้ก็ แหลม9 นาทีโดยประมาณนะ9 นาทีเดี๋ยวหลวงตาจะลงมาแล้วนะรับบิณฑบาต
การ
ตัวเตรียม ของเตรียมสถานที่ดีๆเนอะ
ประชาสัมพันธ์ก็บอกว่าเหลืออีก 9 นาที6 โมงนะครับ
บรรดาคณะสัตยา กรรมการช่วยเอาเก้าอี้เพิ่มมาด้วยนะเอาเก้าอี้มาเพิ่ม
ญาติธรรมไหลมาล้นที่ที่ตั้งให้ไว้แล้วครับ น่าจะยาวเหมือนกันวันนี้เพราะว่าเมื่อคืนก็ ญาติธรรมมาฟังร่วมสวด มนต์ทำวัดเย็นนะครับทำวัดเย็นแล้วก็ ฟัง ธรรมโอวาทจากหลวงตาก็เยอะล้นศาลานะครับ ผมชอบบรรยากาศเช้าๆอย่างนี้เสียงนกเสียง ไก่เสียงอะไรที่มันขันแบบธรรมชาติอากาศเย็นเย็น นี่22 องศากำลังดีครับสำหรับบ้านเราตรงนี้นะครับพี่น้องที่ชมอยู่ต่างประเทศนะครับต่างประเทศมี หลายประเทศเหมือนกันมีสหรัฐอเมริกานะครับนอร์เวย์ก็มีนะครับแล้วก็เกาหลี ลาวนะครับแล้วก็มีสปป.ลาวมี เบลเยียมนะครับ สหรัฐอเมริกาก็มีก็อย่าลืมตีชมมานะครับชมแล้วเป็นยังไงอะไรบ้างก็ตีชมมานะครับ จะได้ให้พวกเราได้ดู จะได้ปรับปรุงนะครับได้ติดตาม การจาริกของหลวงตาให้ท่านได้ชมได้ติดตามได้อนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับ อันนี้หลวงตาก็เริ่มมาแล้วครับท่านออกจะออกรับบิณฑบาตแล้วจะได้ให้ดูนิดๆหนึ่งนะครับ สั้นๆนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวสักครู่ก็ขึ้นไป จัดสำหรับเตรียมประเคนนะครับ <coughs> คือเมื่อกี้แจ้งญาติธรรมว่าหลวงตาท่านเป็นพระธุดงค์ที่ ฉันภัตตาหารเฉพาะที่ของ สัมผัสบาตรหรือใส่บาตรท่านเท่านั้นเพราะว่าท่านจะฉัน
เอา ห่างๆกันน้อยก็ได้เนาะ
เฉพาะ ภัตตาหารที่บิณฑบาต
เหลือเวลาประมาณ
ถ้าไม่บิณฑบาตนี่
7-8 นาทีเนอะ
ท่านฉันไม่ได้เพราะว่าท่านภาวนาไว้เช่นนั้นนะครับ
7-8 นาที จะถึง 6 โมง
เพราะบางทีญาติธรรม
เอาเวลาขณะนี้ก็
ไม่เข้าใจ <coughs> ในข้อวัดปฏิบัติของท่านนะครับ
5:54 นาที
ก็คิดว่าพอท่านนั่งก็จะไปถวายประเคนตอนไหนก็ได้ก็จริงแล้วไม่ใช่นะครับ หลวงตาท่านฉันเฉพาะภัตตาหารที่ท่านบิณฑบาตเท่านั้น นะครับบิณฑบาตนี้ท่านก็อนุโลมว่า โอเคถ้ามันของมันเยอะเราไม่สามารถเทใส่ล้นบาตรคนหนึ่งคนใดได้เพราะว่าบางท่านเตรียมมาเยอะ
กรรมการชุด ชรบ ปพดช่วย ดูกำเนิดว่า
ใส่บาตรคนเดียวก็จะล้นบาตรแล้วนะครับท่านก็จะต้องเทออก
โต๊ะเก้าอี้หรือว่าสถานที่
นะครับก็เลยบอกว่าให้สัมผัสบาตรท่านแล้วก็
เธอได้ตระเตรียมเพื่อพร้อม
ให้สวยงามนะครับให้เป็นระเบียบให้หน้าขบหน้าเคี้ยวหน้าฉันนะครับอันนี้คือของถวายพระ
เพราะว่ามีคณะศรัทธา ต่างบ้านต่างจองต่างอำเภอได้มาร่วมทำบุญใส่บาตร
ต้องเป็นระเบียบเรียบร้อยต้องสวยงามนะครับ ก็จัดเอาไปประเคน
ในครั้งนี้
ให้ท่านอีกทีหนึ่งนะครับจัดไว้ด้านหน้าที่ท่านจะนั่งอาสึนะนะครับ
ซ่งก็เป็นบุญเป็นกุศลของพี่น้องอำเภอดอยหลวง อำเภอเชียงรุ่งอำเภอแม่จันอำเภอเชียงแสน อำเภอใกล้เคียงเราที่ได้มาร่วมหันหลายๆท่าน เป็นญาติโยมที่มาจากต่างอำเภอ ที่นี่ อาตมาก็ขอ อนุโมทนาสาธุในบุญในกุศลเนอะ กับบรรดาคณะสัตยานักศิษย์นักบุญ
กำลังมาเรื่อยๆครับ กำลังมาเรื่อยๆพี่น้องหลั่งไหลมาเรื่อยๆทำบุญตักบาตรนะครับเช้าหลวงตานะครับ เนี่ยนกร้องอยู่ต้นนี้ครับต้นไม้ต้นนี้มองไม่เห็น <laughs> ก็อยากให้ดูครับอยากให้ดูเนี่ยตรงนี้แหละต้นนี้แหละนกร้องอยู่ตรงนี้ พี่น้องที่ดูนะครับอนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันนะครับได้บุญด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับ แม้ว่าท่านจะไม่ได้มาทำบุญด้วยตัวเองนะครับแล้วก็ร่วมอนุโมทนากับญาติธรรมทุกท่านนะครับกัลยาณมิตรทุกคนที่มาแต่เช้านะครับตั้งอกตั้งใจมาถวายภัตตาหารหลวงตาตั้งอกตั้งใจมาตักบาตรนะครับเตรียมขนมนมเนยของหวานคาวต่างๆนะครับผลไม้รากไม้นะครับ มาถวายทำบุญกับพระธุดงค์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับ
ขณะนี้เป็นเวลาตีห้าโมง
ผู้กราบไหว้ด้วยความ สนิทใจนะครับ
56 นา
ก็อยากให้ทุกท่านได้อนุโมทนาบุญด้วยกัน
ที ก็เหลือ 4 นาทีโดยประมาณ
ท่านที่อยู่ไกลนะครับ อยู่ต่างประเทศอยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างหมู่บ้านนะครับที่ดู
4 นาที ที่จะถึงเวลา6 โมง
ไม่สามารถมาร่วม
ที่หลวงตา
ตรงนี้เวลานี้ได้นะครับ
จะได้ออกบิณฑบาต
ก็ขอให้ได้บุญด้วยกันนะครับอนุโมทนาสาธุด้วยกันนะครับทุกท่านทุกคนครับผม
คณะศรัทธาก็ ที่กำลังมาที่มาก็ จัดเตรียมสถานที่ที่อยู่ให้เร็วๆเนอะเดี๋ยวจะมาตันหรือว่า ใครกำลังมาก็ช่วยบอกตัว เพราะว่าเวลา เปิดจะเวลา ค่อนข้างจะเป๊ะนะ บิณฑบาตเสร็จเปิดก็จะได้ฉันเจ้าหรือว่าฉันจังหัน เสร็จแล้วเปิดก็จะได้ออกเดินทาง 7:15 7:15เนี่ยก็จะออกเดินทางไปเชียงแสน เดินทางเชียงแสน เริ่มตั้งแต่บ้านเฮานี้เลี้ยวซ้ายเข้าบ้านดอย เข้าบ้านดอยรถห้วยซัก จากห้วยซักไป บ้านใหม่เพราะว่าระยะทางมันห่างบ้านหนองกอบ้าน กิริสุวรรณมาอยู่ทางใน หลังจากนั้นจากห้วยซัก
นี่มาแป๊บเดียวเต็มที่นั่ง
ระยะทาง
เต็มแล้วพี่น้อง
ก็จะมีญาติโยม
ญาติโยมมารอตักบาตรหลวงตาเต็มแล้ว
ในที่อื่นที่ไกลเปิ่นมา กราบอยู่ตลอดวันนี้ก็มาดักรอแห่งหลายที่ เห็นคนก็บอกกัน เข้ามา พระ หลวงตาแล้วก็พระอาจารย์แล้วก็ครูบาเนอะก็จะได้ออกบิณฑบาต สามรูปสามองค์ด้วยกันเนอะบางคนก็จะได้จัดเตรียม สามชุดสาม
<laughs> สวัสดี
พี่
หลังด้วย
ครับ
สุริยา
กันที่จะได้
จ้า
พี่สุริยาไปที่โรงทานด้วยหรือเปล่าคะ
ออกบิณฑบาต สามรูปสามองค์ด้วยกันเนอะ
ว่า
หมายถึงว่าเอาไลฟ์
ก็ขอแจ้งกับคณะศรัทธา
จ้า
สดไปที่โรงทานด้วย
ครับ
ก็แจ้งคณะกรรมการแจ้ง
ก็แบ่ง แจ้งญาติธรรมได้อนุโมทนาบุญทั้งโรงทานทั้งผู้ตักบาตรมาด้วยกันหมดทุกคนเลยนี่กำลังมาเรื่อยๆเนาะโรง
ชุดชรบ ตระเตรียมกระสอบ คือ
มาเรื่อยๆค่ะมา
ทานเนาะ
โอชา
เรื่อย
มาเรื่อย
กระมังถังเป
ๆหนูก็จะไลฟ์สดเพียงแค่นี้แต่หนูไม่ได้ไป
ที่จะได้ใส่
ๆครับ
สื่ออะไรเนี้ย
ยัง
จ้ะอันนี้ไม่ได้ไลฟ์สดอันนี้เป็นแล้วก็
ข้าวปลาอาหาร
ลิงก์
ลงเสร็จแล้วก็
ที่
ใช่
ใช่แล้วก็ลงเรื่อยๆครับแบ่งบุญกันแชร์
มันล้นบาตร ซึ่ง คณะ
เป็นสะพาน
นี่ก็
ศรัทธา
บุญทุกท่านทุกคน
ที่
ก็ได้
นะครับ
พี่สุริยารู้เนอะเนี่ยลุงเขาเป็นมัคคทายกวัดในวงใต้เนาะ
ตอนนี้ก็มานักมาหลาย
ครับ <laughs> นี่เห็นแล้วสวัสดีครับ
ครับ ขออปพรชลบนะครับ
<laughs>
ติดตามเดินตาม ครูบานะครับติดตามหลวงตาสัก 4-5 คนนะครับ เตรียมภาชนะมาใส่เลยนะครับ กระสอบก็ได้
สงสัยจะ
เพราะว่าเรา
ไม่พอซะแล้วครับพี่น้องเมื่อกี้นี้ได้ต่อยาวมาตั้งโน้นแล้วครับ
ชอบเขาก็ได้เตรียมนะครับกระสอบก็ได้กระมังก็ได้ตะกร้าก็ได้นะครับ
มาต่อโค้งไปเรื่อยๆแล้วครับ
ของดำนะครับ แล้วก็
นี่นะฮะยิ่งเช้ายิ่งมา
ศาลาไว้เลยนะครับ
ยิ่งเช้ายิ่งมาดูสิครับพี่น้องนี่กำลังมาเรื่อยๆนะฮะเห็นไหมนี่ทางคือนี่คือทางเข้าวัดนะฮะ พี่น้องประชาชนกำลังหลั่งไหลเข้ามานะครับ เพื่อที่รอตักบาตรหลวงตา ได้ครับได้ครับได้อีกแถวหนึ่ง ได้อีกแถวหนึ่ง มีเจ้าหน้าที่มาถามว่าจะเพิ่มแถวตรงกลางอีกที่หนึ่งนะครับ เนี่ย ให้ดูนะ เยอะครับพี่น้องดูนะ
กระสอบอยู่ตรงใดมาทางนี้นะครับเด้อเราจะได้เดิน
เดี๋ยว <coughs> คิดว่าคงจะไปขอนิมนต์หลวงตารอสักครู่นะครับเพราะกำลังฉุกละหุกอยู่นะครับพี่น้องก็รีบกลัวไม่ทันนะครับแจ้งไปว่า6 โมง เดี๋ยวต้องไปขอนิมนต์ท่านก่อนว่าให้ญาติธรรมเข้ามาอีกสักนิดนึงสัก15 นาทีนะครับ ขอเวลาท่านสัก15 นาทีตามเวลาที่เคยท่าน วันนี้อาจจะช้านิดหนึ่งนะครับแต่ไม่ถึงกับช้านะครับ ปกติท่านก็ไม่เกิน15 นาทีหรือ20ประมาณนี้นะครับ นี่กำลังเอาเก้าอี้มาตั้งเพิ่มเติม นะครับรอสักครู่ ถ้างั้นก็เดี๋ยวขอจบ คลิปตรงนี้เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะไปนิมนต์หลวงตาท่านก่อนมาแล้ว <coughs> ก็เดี๋ยวถ้ามันฉุกละหุกไม่เรียบร้อยก็จะไม่สวยงามนะครับ เดี๋ยวนิมนต์หลวงตาก่อน ที่ท่านไปธุระส่วนตัวท่าน แค่นี้ก่อนนะครับท่านครับ